บทนำ Yamaha GT 125 โมเดล 26 ตัวเลือกสกูตเตอร์ 125 ซีซีที่คุ้มค่าเพื่อชีวิตเมือง Yamaha GT 125 คือสกูตเตอร์ขนาดกลาง 125 ซีซี จากค่าย Yamaha ที่ได้รับความนิยมในตลาดเมืองไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความคล่องตัวสำหรับการใช้งานในเมืองกับบุคลิกสปอร์ตในทรงรถ มุ่งกลุ่มผู้ขับขี่วัยเริ่มต้นและผู้ที่ต้องการรถขี่ง่าย คุ้มค่าในการใช้งานประจำวันพร้อมฟีเจอร์พื้นฐานที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เช่นระบบหัวฉีด FI เครื่องยนต์ Blue Core เวอร์ชันที่อัปเดต และการออกแบบที่เน้นการขี่สบายและประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งยามาฮ่าประเทศไทยยังเคยโปรโมทรุ่นนี้พร้อมรับประกันที่น่าสนใจ เช่นการรับประกันยาวนานในบางปี กิโลเมตรตามโปรโมชั่น ข้อมูลจากเว็บไซต์ Yamaha Motor Thailand ประวัติสั้นๆของ GT 125 และวิวัฒนาการจนถึงโมเดล 26 GT 125 ปรากฏตัวในตลาดเป็นเวลาหลายปีโดยผ่านการปรับปรุงรูปลักษณ์และเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่อง เวอร์ชันต่างๆ ได้รับการอัปเดตเรื่องงานดีไซน์ ระบบหัวฉีดและการนำแนวคิดเครื่องยนต์แบบ Blue Core ของ Yamaha มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และประหยัดเชื้อเพลิง รุ่นต่อๆมาได้เพิ่มสีสันใหม่ปรับชุดไฟและปรับเซตช่วงล่างให้เหมาะกับการขี่ในเมืองมากขึ้น จนถึงรุ่นปี 2023 ถึง 2026 ที่ Yamaha ประเทศไทยยังคงวาง GT 125 เป็นรุ่นหนึ่งในกลุ่มสกูตเตอร์ 125 ซีซีสำหรับผู้ที่มองหาความคุ้มค่าและความคล่องตัว บทสรุปสเปคหลัก สรุปให้ชัด ด้านล่างเป็นสเปคสรุปจากแหล่งข้อมูลที่รวบรวมได้ โปรดสังเกตว่าแต่ละตลาด ปีรุ่นอาจมีรายละเอียดหรือ part แตกต่างกันเล็กน้อย ประเภทเครื่องยนต์ 4 จังหวะ สูบนอน สูบเดี่ยว Single Cylinder SOHC 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรกระบอกสูบ 125 ซีซี ระบบจ่ายเชื้อเพลิง หัวฉีด Fuel Injection ระบบการส่งกำลัง ออโตเมติก CVT หรือสายพาน V-belt ในบางรายงาน ระบบสตาร์ท สตาร์ทไฟฟ้า และรุ่นบางปีมีสตาร์ทเท้าสำรอง ขนาดตัวรถ ตัวอย่าง ความยาวโดยประมาณ 1,870 มิลลิเมตร ความกว้าง 685 มิลลิเมตร ฐานล้อ 1,260 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น 135 มิลลิเมตร ข้อมูลจากตารางสเปคในตลาดไทย กำลังสูงสุด แรงบิด ค่าอ้างอิงบางแหล่ง ประมาณ 9-9.4 PS แรงม้า ที่ช่วงรอบเครื่องยนต์บางช่วง ตัวเลขอาจแตกต่างตามปี ตลาด ระบบเบรก ด้านหน้า หลังมักเป็นดรัมเบรกหรือดิสหน้าแล้วแต่รุ่นย่อย รุ่นที่เน้นสปอร์ตอาจมีดิสหน้า ตรวจสอบรุ่นย่อยก่อนซื้อ น้ำหนักโดยประมาณ แตกต่างตามปีรุ่นแต่จัดอยู่ในเกณฑ์รถสกูตเตอร์น้ำหนักเบา ประมาณ 100-120 กิโลกรัม ขึ้นกับออปชั่น จุดเด่นในเวอร์ชั่นใหม่ๆ สีสันใหม่ดีไซน์ไฟหน้า ท้ายปรับรูปแบบให้ฉลาดขึ้น และการรับประกัน บริการหลังการขายที่ยามาฮ่าประเทศไทยโปรโมท ย้ำอีกครั้ง ตัวเลขเฉพาะบางค่าขึ้นกับปีผลิตและตลาด หากต้องการสเปคแบบระบุปี รุ่นย่อย เช่นรุ่น GT 125 COX 2018 หรือ GT 125 เศษ2023 ส่วน 2026 ควรแจ้งปีรุ่นที่ต้องการเพื่อยืนยันค่าเฉพาะ องค์ประกอบการออกแบบ รูปลักษณ์และฟังก์ชัน Yamaha GT 125 ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมและทันสมัย แต่ยังคงความเรียบง่ายเหมาะกับการใช้งานทั้งเพศหญิงและชาย ชุดไฟหน้ามีการออกแบบให้แยกชิ้นและมีมุมมองที่ให้บุคลิกสปอร์ต โครงรถถูกตั้งค่ามาเพื่อให้ขี่คล่องตัวในเมือง เบาะนั่งกว้างพอสำหรับผู้ขี่2คน และมีช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะที่ใช้งานได้จริง ตัวถังค่อนข้างโปร่งทำให้การขึ้นลงสะดวกเมื่อต้องใช้งานในเมืองที่มีการหยุดบ่อยๆ นอกจากนี้ GT 125 เวอร์ชันหลังๆ ยังมีสีและกราฟิกที่สดใสเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ขุมพลังและการขับขี่ ความรู้สึกเมื่อขี่จริง เครื่องยนต์ 125 ซีซีของ GT 125 ถูกเซตให้เน้นแรงบิดในช่วงต้น ทำให้การออกตัวจากไฟแดงหรือแซงในเมืองทำได้รวดเร็วและมั่นใจ เครื่องยนต์แบบ SOHC 2 วาล์วมีความเรียบง่ายในการบำรุงรักษา และหัวฉีดช่วยให้การจ่ายเชื้อเพลิงมีความแม่นยำ ส่งผลต่อการประหยัดเชื้อเพลิงและการตอบสนองแบบนุ่มนวล ระบบส่งกำลังแบบออโต้ CVT V-Belt ช่วยให้การขี่ไม่ซับซ้อนเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นและการขี่ในสภาพจราจรติดขัด การซับแรงจากช่วงล่างถูกออกแบบมาให้ค่อนข้างนุ่ม รองรับการใช้งานในถนนไม่เรียบได้ดีระดับหนึ่ง แต่หากขี่แบบบรรทุกหนักหรือขับเร็วในทางยาว ช่วงล่างอาจรู้สึกว่าต้องการความมั่นคงเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของสกูตเตอร์ขนาดนี้ ความประหยัดเชื้อเพลิงและการใช้งานจริง ด้วยการใช้ระบบหัวฉีดและการออกแบบเครื่องยนต์ประสิทธิภาพยามาฮ่า BlueCore ในบางเวอร์ชัน GT 125 มักให้ตัวเลขการใช้น้ำมันที่ดีสำหรับรถในคลาส 125 ซีซีในการใช้งานจริงในเมืองผู้ขี่จำนวนมากรายงานว่าอัตราเร่ง การใช้น้ำมันอยู่ในระดับที่ประหยัดเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ อย่างไรก็ตามตัวเลขจริง กิโลเมตร ลอลิง จะแตกต่างตามสไตล์การขี่สภาพถนนและการบำรุงรักษา ฟีเจอร์ความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก ระบบไฟ ไฟหน้า ไฟท้ายออกแบบตามรุ่น บางรุ่นมีไฟเลดบางส่วนเพื่อความชัดเจนและอายุการใช้งานยาวขึ้น แผงหน้าปัด ในรุ่นสมัยใหม่แผงหน้าปัดอาจเป็นดิจิทัล ผสมเข็ม แสดงค่าความเร็ว ระดับน้ำมัน นาฬิกาและไฟเตือนต่างๆ ช่องเก็บใต้เบาะใช้งานได้จริงสำหรับหมวกครึ่งใบหรือสัมภาระเล็กๆ ที่วางเท้า ที่จับผู้ซ้อน ถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานจริง ระบบเบรก ตรวจสอบรุ่นย่อย หากคุณต้องการระบบเบรกที่ให้ความมั่นใจสูงในสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้พิจารณารุ่นที่มีดิสหน้า และหรือ ABS ในรถรุ่นที่มี โปรดตรวจสอบรายละเอียดรุ่นย่อยก่อนซื้อเพราะฟีเจอร์จะต่างกันตามปีและตลาด ข้อดีของ Yamaha GT 125 สรุปแบบเร็ว 1. คุ้มค่าในคลาส 125 cc ให้สมรรถนะพื้นฐานเหมาะกับการใช้งานในเมือง 2. เครื่องยนต์เชื่อถือได้และง่ายต่อการบำรุงรักษา SOHC 2 วาล์วหัวฉีด 3. ดีไซน์มีสไตล์ไม่เชยเหมาะกับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ 4. น้ำหนักเบาขี่คล่องตัวเหมาะกับการแซงและการขี่ในสภาพการจราจร 5. มีช่องเก็บของและเบาะกว้างสำหรับการใช้งานจริง ข้อสังเกต ข้อจำกัดที่ควรรู้ก่อนซื้อ หากคุณต้องการความเร็วสูงสุดหรือการขี่ทางไกลบ่อยๆ รอเรือถอถุง 125 cc ทั่วไป รวม GT 125 อาจไม่ตอบโจทย์เทียบกับรถคลาสใหญ่กว่า ช่วงล่าง ความมั่นคงในการขี่ที่ความเร็วสูงอาจสู้รถคลาสบนไม่ได้ สำหรับการใช้งานในเมืองเป็นจุดแข็ง แต่สำหรับการเดินทางใกล้หรือบรรทุกหนักอาจรู้สึกจำกัด ฟีเจอร์พรีเมียม เช่น ABS Connect Smart หรือไฟเลดรอบคัน อาจไม่มีในทุกรุ่นย่อย ตรวจสอบสเปคก่อนตัดสินใจ การบำรุงรักษาและคำแนะนำด้านการดูแล 1. เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะที่ผู้ผลิตแนะนำ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอช่วยยืดอายุเครื่องยนต์ 2. ตรวจเช็คระบบหัวฉีดและการทำงานของเซ็นเซอร์ตามระยะ หากรถมีหัวฉีดการดูแลระบบจ่ายเชื้อเพลิงช่วยรักษาความประหยัด 3. ตรวจยางและแรงดันลมยางบ่อยๆ ยางสภาพดีช่วยเรื่องเกาะถนนและความปลอดภัย 4. ตรวจสายพาน CVT ตามระยะ เพื่อป้องกันการสึกหรอที่กระทบการส่งกำลัง 5. ใช้ศูนย์บริการยามาฮ่าที่เชื่อถือได้ เพื่อการรับประกันและการซ่อมแซมที่ถูกต้อง ยามาฮ่าประเทศไทยมักมีเครือข่ายศูนย์บริการพร้อมโปรโมชั่นรับประกันที่น่าสนใจในบางช่วง ควรสอบถามรายละเอียดการรับประกันณวันซื้อ การเปรียบเทียบคร่าวๆกับคู่แข่งในคลาส 125 cc GT 125 มุ่งตลาดผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่า อาจเทียบกับรุ่นจากค่ายอื่นเช่น Honda Suzuki หรือรุ่นสกูตเตอร์ 125 ของ Yamaha เอง เช่น Fino เกียร์และอื่นๆ ในการเปรียบเทียบควรพิจารณา ความประหยัดเชื้อเพลิงและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา สมรรถนะการออกตัวและแรงบิดในช่วงรอบต่ำ สำคัญสำหรับการขี่ในเมือง ฟีเจอร์อำนวยความสะดวก ช่องเก็บของ หน้าปัดดิจิทัล การเชื่อมต่อ เครือข่ายศูนย์บริการและการรับประกันในท้องถิ่น การทดลองขับจริงที่ดีลเลอร์จะช่วยให้เห็นความแตกต่างในแง่สรีระการขี่และความเหมาะสมกับสไตล์คุณ คำแนะนำการซื้อ เช็คลิสต์ก่อนตัดสินใจ 1. ระบุว่าใช้งานแบบไหน ในเมืองทางไกลบรรทุกคน สัมภาระ 2. ตรวจสเปครุ่นย่อย เบรกหน้า หลัง ระบบไฟ ฟีเจอร์พิเศษ เช่น LED ABS 3. ตรวจสอบการรับประกันและเงื่อนไขการบริการหลังการขาย 4. ทดลองขี่ก่อนซื้อ เพื่อเช็คความสบายเบาะการตอบสนองเครื่องยนต์และความคล่องตัวในสภาพจราจรของคุณ 5. เปรียบเทียบราคาโปรโมชั่นจากดีลเลอร์ต่างๆ บางครั้งมีข้อเสนอพิเศษ เช่น ดอกเบี้ย 0%หรือลดค่าอะไหล่ 6. ตรวจเช็ครีวิวผู้ใช้จากเจ้าของจริงและคลิปรีวิวใน YouTube เพื่อฟังข้อดีข้อเสียเชิงประสบการณ์จริง คำถามที่พบบ่อย FAQ คำตอบสั้นๆ Q GT 125 เหมาะกับผู้หญิงหรือไม่ A เหมาะมาก ขี่ง่ายน้ำหนักไม่มากเบาะสูงพอเหมาะและการขี่ในเมืองคล่องตัว Q อัตราประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ A ตัวเลขจริงต่างกันตามสไตล์การขี่ แต่ในกลุ่ม 125 ซีซีที่ใช้หัวฉีดตัวเลขมักอยู่ในช่วงที่ประหยัดเมื่อขี่ในเมือง แนะนำดูรีวิวเชิงทดสอบเฉพาะรุ่น ปี เพื่อค่ากิโลเมตร ลอลิง ที่ชัดเจน Q รุ่นนี้มี ABS หรือไม่ A ขึ้นกับรุ่นย่อยและปี รุ่นพื้นฐานอาจไม่มี ABS โปรดตรวจสอบสเปครุ่นย่อยที่ดีลเลอร์ Q ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาแพงไหม A โดยรวมไม่แพง เครื่องยนต์เรียบง่ายและช่างทั่วไปในเครือยามาฮ่าสามารถดูแลได้ดีการบำรุงรักษาตามรอบจะช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว บทสรุปยาว ทำไมควรพิจารณายามาฮ่า GT 125 โมเดล 26 ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ 125 ซีซีที่ให้ความคุ้มค่าในการใช้งานในเมือง ขี่ง่ายประหยัดเชื้อเพลิงและมีดีไซน์ที่ไม่ตกยุค Yamaha GT 125 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะหากคุณให้ความสำคัญกับเครือข่ายบริการหลังการขายที่เข้มแข็งและความน่าเชื่อถือของยี่ห้อยามาฮ่าฟีเจอร์ต่างๆในรุ่นใหม่ๆถูกออกแบบมาให้ใช้งานจริงและตอบโจทย์ชีวิตในเมือง อย่างไรก็ตามหากความต้องการของคุณคือสมรรถนะสูงสุดบนทางไกลหรือฟีเจอร์ระดับพรีเมียม เช่น ABS ในทุกรุ่น หน้าจอ Connect ครบครัน อาจต้องพิจารณารุ่นที่สูงขึ้นหรือคู่แข่งในคลาสที่แตกต่างกัน แหล่งข้อมูลอ้างอิง แนะนำให้ตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจซื้อ Yamaha Motor Thailand หน้า Overview ของ Yamaha GT 125 ข้อมูลผลิตภัณฑ์และโปรโมชั่นในไทย Yamaha Motor Thailand บทความรีวิว บล็อกเกี่ยวกับ GT 125 การใช้งานจริงและไฮไลท์ 9 คาไทย ตารางสเปคและรายละเอียดรุ่น GT 125 ข้อมูลสเปคเชิงเทคนิคในตลาดไทย Bike 4 Cell Auto Six Wheel ข้อมูลสเปคและการเปรียบเทียบในตลาดต่างประเทศ ไทย รีวิววิดีโอ ช่อง YouTube ที่ทดสอบ GT 125 ดูคลิปเพื่อรับรู้การขี่จริง